สวัสดีครับ ผม P'Friend Train Lazada นะครับ ขอต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะครับเข้าสู่เพจ Facebook และช่อง YouTube ของผมนะครับ ช่อง P'Friend Train Lazada นะครับ ผมเป็น Lazada Seller Ambassador นะครับ และเป็น Lazstar Certified Trainer ของ Lazada นะครับ ทุกท่านสามารถที่จะสอบถามข้อมูลการขายสินค้าบน Lazada ที่ช่องของผมได้เลยนะครับ
ในวันนี้นะครับนั่นก็คือ LazCoin นะครับขายของ Lazada 2023 ใช้เป็นเพิ่มยอดขายได้ เพิ่มยอดผู้ติดตามร้านค้าได้นะครับ นอกจากนั้นยังเพิ่มรีวิวให้กับร้านค้าได้ด้วยนะครับ เพิ่มยังไงเดี๋ยวไปดูกันนะครับไปเริ่มกันเลยนะครับ LazCoin นะครับคือช่องทาง นะครับฟีเจอร์ตัวหนึ่งที่ ช่วยให้ลูกค้าเจอสินค้าเรามากขึ้น เพิ่มการเข้าถึงนะครับ นอกจากนั้น ยังเพิ่ม คนติดตามร้าน และมีโอกาสเพิ่มยอดขายได้ด้วยนะครับ เพิ่มการมองเห็น เพิ่มการเข้าถึงร้านใช่ไหมเพิ่มลูกค้าและเพิ่มยอดขายนะครับ เพิ่มลูกค้าที่ติดตามร้านนะครับ อันนี้คือข้อดีของ LazCoin สิ่งที่ LazCoin นะครับช่วย ให้ร้านค้าเนี่ยนะครับมีพื้นที่ที่ แนะนำสินค้ามากขึ้นนะครับ ผมเกริ่นไว้ประมาณนี้ก็แล้วกัน เดี๋ยวไปดูกันนะครับทีละ step นะครับ อันดับแรกนะครับ ถ้าพูดถึง LazCoin เนี่ยมันต้องแบ่งเป็นแบบนี้ครับ LazCoin ร้านค้า ส่งสินค้าเข้าไปร่วม แต่ลูกค้าจะต้องเอาเหรียญหรือ coin เนี่ยมาแลก นะครับ คือร้านค้านะมีหน้าที่กดส่งสินค้าเข้าไปร่วม หรือส่งทั้งร้านค้าเข้าไปร่วมนะครับฟีเจอร์นี้ แต่ เมื่อเข้าไปร่วมแล้ว ลูกค้าไม่ใช่ว่าอยู่ๆทุกคนจะสามารถเข้ามาซื้อมาเห็นสินค้าเราได้ ลูกค้าจะต้องมี coin นะครับ มี coin อยู่ในมือนะครับ ในบัญชีใน Account ของเขา ซึ่ง coin ของลูกค้าในที่นี้เนี่ยมาจากที่ไหน เดี๋ยวไปดูกันนะครับ อันดับแรกต้องดู coin จากลูกค้าก่อน อันดับแรกนะครับ coin จากลูกค้ามาจากไหน ก็มาจาก การรีวิว นะครับ เมื่อลูกค้ารีวิวนะครับ ถ้าพิมพ์เป็นตัวอักษรครบ 80 ตัวอักษรนะครับ ดูทางภาพซ้ายมือนะครับ นี่ครับวงแรกนะครับ พิมพ์ตัวอักษรครบ 80 ตัวอักษร รับ 10 coin นะครับ อัปโหลดรูป หรือวิดีโอ รับเพิ่ม 20 coin เพราะฉะนั้นใน 1 สินค้า 1 รีวิวเนี่ย นะครับ ลูกค้าจะได้ทั้งหมด 30 coin นะครับ 30 coin นะครับ หรือ 30 เหรียญนะครับ หลังจากนั้นเมื่อลูกค้ารีวิวเสร็จแล้ว นะครับ ระบบจะเด้งมาหน้าจอนะครับ ให้กดติดตามร้าน อันนี้คืออันนึงนะครับ คือเป็นการเชิญชวนให้ติดตามร้านค้าในหน้านี้เลย นะครับ ในหน้านี้เลย ต่อจากนั้นนะครับ ก็จะมีอะไรครับ ทำภารกิจนะครับ ดูภาพขวามือนะครับ ทำภารกิจเพื่อให้รับเหรียญให้ครบเพิ่มเติม นะครับ ซึ่งเขาก็จะออกแบบให้ลูกค้าเนี่ย ดึงดูดให้ลูกค้าเฮ้ย เห็นหน้านี้ อยากไป กดดูเพื่อรับเหรียญเพิ่มนะครับแล้วก็ด้านล่างของจอครับเขาจะมีสินค้าที่สามารถใช้ coin ใช้เหรียญแลกหรือซื้อ หรือเป็นส่วนลดได้ขึ้นมาทำให้ความรู้สึกอ้าวเฮ้ยอย่างนี้เหรียญก็มีค่าสิ เมื่อเหรียญมันมีค่า ใช่ไหมครับ อันนี้ Lazada Coin นะครับไม่ใช่คริปโตนะฮะไม่ใช่คริปโตนะครับ Lazada Coin เนี่ยมีค่าแลกได้ทันทีแต่คริปโตไม่รู้จะไปแลกอะไรนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรานะครับก็เห็นได้ว่าเมื่อมันมีค่า เราสามารถที่จะเฮ้ยแลกเก็บเยอะๆแล้วเพื่อไปแลกต่ออันนี้คือในมุมของลูกค้านะนะครับต่อมาครับ นะครับเมื่อลูกค้า นะครับเมื่อลูกค้านะทำการรีวิวนะครับมากขึ้นมากขึ้นเพราะลูกค้าได้ของไปใช่ปะ นี่ครับปึ๊บ รีวิวก็จะมากขึ้นมากขึ้นนะครับในสินค้าของเรา LazCoin ช่วยตัวนี้ครับแต่การช่วยให้รีวิวเยอะเนี่ยมันเกิดจากลูกค้า นะครับส่วนใหญ่นะจะแลกเป็น gift นะครับเป็นของขวัญด้วย LazCoin ไปเมื่อได้ไปแล้วเขาจะรีวิวมากขึ้นเพราะว่าเขาได้ของฟรีไปเป็นของขวัญเขาก็อยากจะรีวิวมากขึ้นนะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายตัวนี้ในมุมของผู้ขายต่อในสไลด์ถัดไปกันแล้วกันนะครับอันนี้ในมุมของลูกค้าก่อนนะครับต่อมานะครับ หน้า coin ปัจจุบันเนี่ยเขาจะขึ้นมาเลยครับเช็คอินทุกวันรับ10เหรียญ เช็คอิน LazCoin ทุกวันรับ10เหรียญโอ้โห ก็แค่เข้ามากดก็รับแล้วรับเหรียญไปนะครับนอกจากนั้นยังมีนะครับเมนูถ้าซื้อไปแล้วยังไม่ได้รีวิวเขาก็จะกดให้เรากดรีวิวนะครับจากหน้านี้ได้ด้วยนะครับคราวนี้มาทางขวามือนะครับเมื่อเรากดที่ปุ่ม coin รับเหรียญ10วันเนี่ยเรากดรับเช็คอินรับเหรียญนะครับ10เหรียญต่อวันนะครับขออภัย ด้านล่างครับเขาก็จะมีเมนูนะครับมีฟีเจอร์ขึ้นมาครับเป็นเกมครับเล่น Last Spark Last Land Mega Bro Mega Boss Merc Boss โทษทีนะครับแล้วก็จะมีเป็นดีลจากเหรียญคูปองส่วนลดของขวัญพิเศษซึ่งจุดนี้แหละที่ลูกค้าสามารถเข้ามาดูอันนี้คือหน้าหลักของ LazCoin ในมุมของลูกค้าเลยนะอันนี้เป็นหน้าของลูกค้านะครับก็สามารถที่จะ รับส่วนลดจากการที่มี coin ในมือได้คูปองส่วนลดของขวัญพิเศษ นะครับได้หมดเลยจากหน้านี้นะครับนี่คือหน้า LazCoin หลักนะครับ นะครับคราวนี้มันก็จะมีคำว่านะครับเช็คอินเพื่อรับเหรียญนะครับแล้วก็ไปทำภารกิจเพิ่ม นะครับเขาก็จะบอกว่าในแต่ละวันน่ะ ให้ทำอะไรบ้าง ในหน้านี้นะครับภารกิจเพิ่มที่เขาจะทำก็คือ Payday นะครับเป็นแคมเปญใหญ่ก็จะมีให้ไปกดดูแคมเปญใหญ่นะครับค้นหาสินค้า นะครับค้นหาสินค้าเพิ่มสินค้าราคาถูกลงตะกร้า นะครับเล่นเกมนะครับเล่นเกมดูสินค้า Last More Last Look นะครับซึ่ง หน้านี้แหละ ที่ช่วยเพิ่มยอดวิวเหมือนกันเพราะว่าสินค้าที่ลูกค้าเคยเข้าดูหรือสนใจ จะขึ้นมาก่อนนะครับถ้าลูกค้าเคยดูสินค้าเราอยู่แล้วเอ้ยมีโอกาสขึ้นมาหน้าในหน้าจอของลูกค้านอกจากนั้นนะครับ ตัว นะครับคำค้นหาต่างๆเนี่ย ตอนนี้ Lazada นะครับมีฟีเจอร์ตัวหนึ่งเดี๋ยวจะบอกในนะครับในข้อสุดท้าย นะครับฟีเจอร์นะครับเข้าร่วม LazCoin ทั้งร้าน แล้วก็ไป coin cashback ให้กับร้านค้านะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายใน สไลด์สุดท้ายนะครับ เมื่อเป็น coin cashback เราสามารถที่จะมาดัน traffic ให้ลูกค้าเห็นในหน้านี้ได้ก่อนนะครับอ่ะ นะครับโดยสรุปนะครับ เมื่อสักครู่เนี่ยในมุมของลูกค้านะครับเพราะฉะนั้นร้านค้าเนี่ยก็มีข้อดีครับข้อดีคือเพิ่ม traffic เพิ่มรีวิวนะครับเพิ่มยอด follower แล้วก็การเข้าร่วมเนี่ยไม่มีนะครับค่าธรรมเนียมแต่ต้องแลกด้วยส่วนลดกับการแจกสินค้าฟรีนะครับอันนี้คือสิ่งที่ต้องรู้นะครับคราวนี้เมื่อสักครู่เนี่ยเรามาดูว่า coin ที่ลูกค้าได้รับ นะครับมาจากไหนคราวนี้มาดูร้านค้าบ้าง นะครับมาดูร้านค้าบ้างว่า LazCoin มีกี่แบบ นะครับ LazCoin มีกี่แบบนะครับแบบแรกนะครับก็คือแลกเป็นของขวัญคือเอาง่ายร้านน่ะแจกของฟรีลูกค้าไปเลย แจกของฟรีให้กับลูกค้าไปเลยนะครับเพื่อลูกค้าได้ไป นะครับเอาไปรีวิวนะครับเอาไปใช้แล้วกลับมารีวิวร้านค้าก็จะได้รีวิวขึ้นทันที ได้ไป นะครับ ลูกค้าได้ไปเนี่ยลูกค้าก็จะมีโอกาสกลับมากดติดตามร้านค้านอกจากนั้นนะครับในส่วนของ free gift เนี่ย เวลาลูกค้ากดเข้ามาดู1ครั้ง นะครับเท่ากับว่าคุณได้1คลิกนะนับเป็นคลิกสะสมเพื่อดันสินค้าให้ติดหน้าแรก และยังไม่พอถ้าลูกค้าซื้อไปนะครับถ้าลูกค้าซื้อไปในส่วนของ free gift เนี่ย ในส่วนของ free gift นะครับลูกค้าซื้อไปถือว่าเป็นยอดขายสะสมนะครับยอดขายสะสมเอ๊ะมันสะสมยังไงก็ในเมื่อมันแจกฟรีมันสะสมเป็นจำนวนออเดอร์ครับ นะครับเมื่อมันสะสมเป็นจำนวนออเดอร์สินค้าของเราเนี่ยจะเห็นเลยว่าขายไปกี่ออเดอร์แล้วแต่ด้วย LazCoin นะครับกี่ออเดอร์และนอกจากนั้นใครที่ยังติดเรื่องของ Last Pick จำนวนออเดอร์ที่ไม่ถึง150คำซื้อต่อเดือนใช้ตัว free gift ตรงนี้ครับ นะครับส่งเข้าไป นะครับแล้วก็ลูกค้าแลกไปนะครับก็ใช้งานก็ได้รีวิวได้ยอดขายนะครับต่อออเดอร์นะครับยังไม่พอนะครับข้อดีของ free gift เนี่ยเดี๋ยวผมจะอธิบายต่อไปแล้วกันนะครับมาดูอันที่2ก่อน Flexi Coin Flexi Coin เนี่ยเป็นการให้สินค้าของเราเนี่ยเข้าร่วมทางร้านและ ให้ส่วนลดสูงสุด 3% โดยใช้เหรียญมาแลกอันนี้คือ Flexi Coin นะครับต่อไปเป็น Seller Voucher ในส่วนของ Seller Voucher ตรงนี้เนี่ยนะครับร้านค้าจะต้อง ไม่ต้องทำอะไรเลยครับถ้ามีในส่วนของแคมเปญนะครับ voucher ต่างๆขึ้นมาที่ให้แลกเป็นเหรียญเนี่ยนะครับถ้ามีนะค่อยไปกดเข้านะครับอันนี้คือจะเป็น Seller Voucher นะครับแล้วก็บางครั้งเนี่ยตัว Lazada เองนะครับตัว Lazada เองเนี่ยเขา จะให้ส่วนลดลูกค้าเป็นคูปองไปเลยเพื่อไปแลกซื้อ สินค้าที่เขาร่วม LazCoin ก่อนนะครับจริงๆไอตัวคูปองเนี่ยมันแลกได้ทุกร้านแต่ว่าสินค้าที่เขาร่วม LazCoin จะเห็นก่อนจากการแลกคูปองนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับอันนี้ก็ให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับเมื่อลูกค้าเข้ามาอย่างที่ผมบอกเนี่ยมันจะมีดีลจากเหรียญดูจากซ้ายมือนะครับอันดับแรกดีลจากเหรียญดีลจากเหรียญก็คือ ส่วนลด นะครับดีลจากเหรียญก็คือส่วนลดที่ลูกค้าสามารถเอาเหรียญมาแลก นะครับต่อมานะครับก็จะเป็น นะครับคูปองส่วนลดนะครับคูปองส่วนลดตัวนี้คูปองส่วนลดนะครับก็คือใช้เหรียญ นะครับแลกส่วนลด30 บาทนะครับ10 บาทประมาณนี้ครับโดยใช้เหรียญที่มีในมือไปแลกแล้วก็เอาไปใช้เอาคูปองไปใช้ต่อ นะครับถ้าร้านค้าเราเข้าร่วม LazCoin อยู่แล้วตัวคูปองพวกนี้ครับมันจะช่วยดันสินค้าที่เข้าร่วม LazCoin ให้ลูกค้าเห็นก่อนด้วยนะครับต่อมานะครับก็จะเป็นแลกของขวัญ มาดูนะครับของขวัญพิเศษนะครับส่วนใหญ่สินค้าที่จะเอามาแลกตรงนี้นะครับสินค้าที่จะเอามาแลกตรงนี้นะครับก็อาจจะเป็นสินค้าราคาไม่สูงเพื่อให้แลกง่ายเพราะต้องการรีวิวเยอะๆเพราะต้องการให้ลูกค้ารู้จักร้านค้าเยอะๆนะครับร้านค้าแบรนด์ร้านค้าใหญ่ๆร้านค้า top brand บน Lazada เนี่ย บางร้านเนี่ยเขาแจกตู้เย็น นะครับแจกโทรศัพท์มือถือด้วยใช้ LazCoin โดยให้ลูกค้าต้องเอาเหรียญมาแลกนะครับเยอะเหมือนกันแต่ ถ้าเป็นร้านทั่วไปอ่ะจะไม่อยากแลกเพราะรู้สึกว่ามันแพงจะเอาของแพงให้ลูกค้าทำไมแต่เอาเข้าจริงๆแล้วนะครับการใส่ของราคาสูงเข้าไปอ่ะ ลูกค้าไม่ได้แลกง่ายๆนะครับเพราะว่าคุณต้องเก็บ coin เนี่ยปริมาณเยอะเหมือนกันอย่าง 5,000 ตู้เย็นราคา 5,000 กว่าบาทเนี่ยคุณต้องเก็บ coin อย่างน้อยนะโหเป็นหลักหมื่น แล้วมันก็ไม่ได้แลกง่ายๆไงคือแบบลูกค้าแบบต้องมี coin สะสมเยอะจริงๆอ่ะต้องแบบเซียนในการเก็บเหรียญการคำนวณอะไรต่างๆคือมันน้อยมากนะครับมันทำให้สิ่งที่มันได้กลับมาก็คือพอลูกค้านะครับเข้ามาดูปุ๊บเฮ้ยมันมีตู้เย็นมีมือถือแลกลูกค้าคลิกเข้าไปดูร้านค้าได้ยอดคลิกแล้วนะ ได้ยอดคลิกแล้วแต่พอเขาเหรียญเขาไม่ถึงเขาก็ออก พอเขาออกแล้วเกิดอะไรขึ้นครับก็เขาออกไปแล้ว ก็ไม่เป็นไรสินค้าก็ยังอยู่ นะครับมันก็จะมีคนที่แบบเอ้ยสะสมเหรียญเยอะๆเพื่อต้องการมาแลกแต่สุดท้ายมันก็โอกาสแลกก็ได้น้อยนั่นคือที่เขาเอาโทรศัพท์มือถือเอาตู้เย็นมาแลกแต่ฝั่งขวามือเนี่ยจะสังเกตว่าสินค้าที่เอามาแลกอ่ะมันจะไม่ใช่สินค้าราคาสูงไม่เกิน100ทั้งนั้นเลยเพราะว่าร้านค้าพวกนี้ต้องการอะไรครับต้องการ traffic ต้องการ ตัว ยอดวิวใช่ไหมต้องการ traffic ต้องการยอดวิวต้องการรีวิวต้องการคนติดตามร้านนะครับก็เลยเอาสินค้าถูกๆพวกนี้ มาแลกนะครับเป็นสินค้าที่ซื้อง่ายขายคล่องนะครับมาแลกกับเหรียญ นะครับอย่างเงี้ยครับอันนี้ก็จะเป็นนะครับเนี่ยโทรศัพท์มือถือตู้เย็นคือมันไม่ได้แลกง่ายๆไงคือถึงคุณแลกของรางวัลอ่ะอย่างโทรศัพท์เครื่องเราประมาณ 17,000 อ่ะคุณต้องมีเหรียญแบบอย่างน้อย 3-4 หมื่นอ่ะ นะครับใน Account ถึงจะมาแลกได้เพราะฉะนั้นร้านค้าที่เอามาเป็นแลกของตรงนี้เนี่ยโอ้โหอันนี้ยิ้มเลยเพราะว่าลูกค้าพอแลกมาได้ปุ๊บเขาก็ทำไมครับเขาก็กด นะครับก็กดดูก็เป็นยอดคลิกสะสมใช่ไหมครับแต่ส่วนใหญ่อย่างเงี้ยก็จะเป็นอย่างคูปองพวกนะครับ Dairy Queen McDonald's อะไรพวกเนี้ยมันแลกง่ายไงเพราะราคามัน10กว่าบาทเขาก็ใช้50เหรียญ100เหรียญเขาก็แลกได้แล้ว นะครับสินค้าก็ได้ยอดวิวทันทีนะครับ โอเคนะครับอันเนี้ยนะครับในส่วนของ การแลกของฟรีนะครับวิธีการนำสินค้าเข้าร่วมนะครับจะอยู่ที่แคมเปญที่ชื่อว่า Last Coin หรือ Coin Day ของขวัญพิเศษนะครับเวลาเข้าไปนะครับ ในการเราเข้าร่วมแคมเปญนี้เนี่ย จะเห็นเลยว่าเขียนว่าแคมเปญ Last Coin บนหน้า Lazada นะครับราคาสินค้าจะถูกปรับเป็น0บาทนะครับสินค้าจะถูกปรับเป็น0บาทนะครับ นะครับ เราสามารถดูได้นะครับว่าวันที่เท่าไหร่แคมเปญนี้มันไม่ได้มีทุกวันเขาจะบอกว่าช่วงที่จะแลกเอาไปแลกของเนี่ยนะครับให้เข้าไปแลกของได้เนี่ยจะมีอยู่ตั้งแต่วันที่7ถึงวันที่13มีนาอย่างเงี้ยครับเราก็กดดูก่อนนะครับต่อมานะครับหน้าที่ของเราคือเลือกสินค้าครับกดเพิ่มสินค้าสินค้าที่จะเข้าร่วมนะครับ LazCoin เนี่ย แค่2ชิ้น นะครับแค่1รายการก็ได้2ชิ้นขั้นต่ำ2ถึง3 ชิ้นก็ได้แล้ว นะครับแล้วก็ปรับราคาเป็น0นะครับเวลากดเข้าร่วมนะครับคราวนี้ต่อมานะครับ ถ้าเกิดมีการแลกซื้อขึ้นมานะครับตรงนี้นะครับระบบนะครับจะขึ้นราคาว่า pure zero price แล้วก็0บาทนี่คือสินค้าที่เป็น LazCoin แล้วถูกส่งออกไปนะครับ ตรงนี้สิ่งที่ต้องระวังคือกรณีที่เราจะให้ลูกค้าเข้ามาแลกของฟรีนะครับเข้ามาแลกของฟรีตรงนี้เนี่ย เราจะต้องไม่ส่งฟรีนะครับถ้าเราส่งฟรีเมื่อไหร่ ฟังให้ดีนะครับถ้าเราส่งฟรีเมื่อไหร่ เราจะต้องออกค่าส่งเองในเมื่อไปได้ของฟรีไปแล้วลูกค้าต้องเป็นคนจ่ายค่าส่ง นะครับลูกค้าต้องเป็นคนจ่ายค่าส่งแล้วการขายแจกของฟรีโดย LazCoin มีค่าธรรมเนียมไหมไม่มีค่าธรรมเนียมครับเพราะว่ามันไม่เกิดการขายราคาสินค้าคือ0บาท นึกออกไหมครับราคาสินค้าคือ0บาทแล้วคุณแลกของอ่ะมันก็ไม่เกิดยอดที่เอาไปคิดเป็นค่าธรรมเนียมแต่ให้ระวังเรื่องนะครับให้ระวังเรื่อง ค่าขนส่ง นะครับอ่ะนะครับต่อมานะครับสินค้าที่ควรนำมาเข้า LazCoin นะครับสำหรับแต่ละร้านค้าเนี่ยก็ได้แก่1สินค้าค้างสต็อก 2 สินค้าตัวอย่างทดลองใช้ นะครับค้างสต็อกเอามาเพื่อเพิ่มยอด คำสั่งซื้อเพื่อจะไปเข้า LazPick อีกทีนึงนะครับสินค้าตัวอย่างนะครับแบบทดลองใช้สินค้าราคาไม่สูงสินค้าที่จัดโปรไว้แจกได้นะครับ trick ในการเลือกตรงนี้นะครับนิดนึงนะครับหลายๆร้านค้า นะครับ ที่เขามีผลิตภัณฑ์ออกใหม่สินค้าออกใหม่แล้วไม่มี traffic ลูกค้าไม่รู้จักไม่มีรีวิว อาจจะใช้วิธีนี้ก็ได้นะครับนั่นก็คือให้เอานะครับสินค้าเนี่ย นะครับเอาไปแจกใน LazCoin ก่อนเพื่อเอารีวิว เพื่อเอายอด traffic เข้ามาเสร็จแล้วเมื่อแจกใน LazCoin เสร็จ นะครับคุณสามารถขายต่อได้เลยสินค้าติดโอกาสติดหน้าแรกมาแล้วเพราะว่าอะไรเพราะว่า นะครับลูกค้าคลิกเข้ามาดูเยอะแลกของไปได้รีวิวแล้วลูกค้าที่เคยคลิกเข้ามาดูแล้วไม่ได้แลกของหรือไม่ซื้อเนี่ยเขาก็จะโดนระบบ Lazada ตามนะครับสมมุติว่าผมต้องการขายเซรั่ม แบรนด์หนึ่งแล้วออกเปิดตัวใหม่เลยลูกค้าไม่รู้จักแต่ที่ร้านค้าผมเนี่ยขายสินค้าสุขภาพความงามอยู่แล้วผมจะเอาตัวนี้มาขายผมก็ทำ SKU ขึ้นมาครับ1 SKU ใน SKU เดียวกันนี้เนี่ยผมก็มีตัวเลือกครับตัวที่ขายปกตินะครับประมาณ100มิลลิกรัม กับอีกตัวหนึ่งครับเป็นตัวเลือกนะเป็นตัว test 30มิลลิกรัมนะครับแจกฟรีนะครับแต่ว่าเราลงราคาไว้100มิลลิกรัมเนี่ยอาจจะ500บาทไอตัว test เนี่ย30มิลลิกรัมอาจจะ100บาทเพื่อให้มันแลกง่ายนะครับเสร็จแล้วไอ้100บาทเนี่ยเราใส่ไปเลยครับ 1,000 ชิ้นเราก็ลงไปเลยว่าแจกฟรี 1,000 ชิ้น นึกออกไหม นะครับเฉพาะไอ้ตัว test นะลูกค้านะครับแล้วก็ลูกเข้าร่วมแคมเปญของ LazCoin ของ Lazada ไปจะแลกครบไม่ครบไม่รู้แต่อย่างน้อยๆเนี่ยสินค้าตัวเนี้ย ได้ traffic แล้ว ได้ยอดวิว ถูกต้องไหมครับเพราะกูคุณแลกตั้ง1,000 ชิ้นอะ traffic มายอดวิวมานะครับแล้วลูกค้าเอาไปเฮ้ยชอบมีกลับมารีวิวให้อีกแล้วไม่พอมีให้ติดตามร้านค้าอีกเวลากลับมารีวิว อันนี้คือข้อดีนะครับตัวสินค้าค้างสต็อกเราอาจจะมาทำ LazCoin เพื่อเพิ่มยอดนะครับคำสั่งซื้อในแต่ละเดือนนะครับคือ LazCoin เนี่ยนะครับมันถือว่าเป็นนับเป็น1ออเดอร์เหมือนกันเมื่อสินค้าค้างสต็อกเอามาลงนะครับเราก็จะมีโอกาสได้ยอดคำสั่งซื้อเพื่อไปเข้า last pick ที่เขาบอกว่าต้อง150คำสั่งซื้อต่อเดือนบางร้านนะขายไม่ถึง ใช่ไหมครับแบบขายสินค้าราคาสูงแล้วมันไม่ถึง150คำสั่งซื้อต่อเดือนมันทำให้ไม่สามารถเข้า last pick ได้เพราะฉะนั้นก็ใช้วิธีการนี้ครับมาแลกเอานะครับแลกเป็น คำสั่งซื้อไป นะครับ อันนี้คือสินค้าที่ควรนำมาเข้านะครับ แต่ตัว LazCoin เนี่ยสามารถที่จะใช้ร่วมกับสินค้าตัวอื่นได้ด้วยนะครับในส่วนของที่ใช้ร่วมกับสินค้าโทษนะฮะส่วนลดแบบอื่นได้ด้วยเนี่ยพวกส่งฟรีคูปองส่วนลดที่ยิ่งซื้อยิ่งลดเนี่ยก็คือตัวนี้ครับ Flexi Coin นะครับ Flexi Coin คือส่วนลด 3% จากเหรียญนะครับโดยให้เรากดเข้าร่วม Lazada โปรแกรมตัว Flexi Coin หรือจะมีฟีเจอร์หน้าฟีเจอร์โปรโมชั่นใหม่ที่เป็นฟีเจอร์ LazCoin ดีลจากเหรียญอยู่นะครับให้กดเข้าไปนะครับในสินค้าของเราเนี่ยก็จะขึ้นตัวนี้ครับ นี่ครับ ขึ้นว่าสามารถแลกเอาเหรียญมาแลกได้เท่าไหร่โดยนะครับ Flexi Coin นะครับ ปัจจุบันเนี่ย นะครับ1เหรียญไม่ได้เท่ากับ1บาทนะขออภัยด้วยใครเห็นสไลด์ผมขออนุญาตข้ามไปแล้วกัน1เหรียญไม่ได้เท่ากับ1บาทนะครับเดี๋ยวไปลองไปดูกันว่ามูลค่าเนี่ยต่อ1เหรียญเนี่ย ต้องกี่เหรียญเท่ากับ1บาทนะครับเพราะฉะนั้นลูกค้าที่มีเหรียญในมือครับสามารถที่จะกดซื้อสินค้าแล้วระบบจะขึ้นให้เป็นส่วนลดเหรียญโดยอัตโนมัติ มันน่าสนใจกว่าเพราะว่าที่หน้าของ Lazada ครับเขาก็จะมีคือตรงนี้ขึ้นให้ นะครับเขาจะมีตัวนี้ขึ้นเป็น pop up ให้กับลูกค้าเลยนะครับว่ามีตรงโปรแกรมตรงนี้นะครับคราวนี้นะครับวิธีการคิดส่วนลดนะครับของ FlexiCoin นิดนึงนะครับในการคิดส่วนลดของ FlexiCoin นะครับระบบจะนะครับคิดจากราคานะครับ ราคาที่วางขายล่าสุด นะครับราคาที่วางขายล่าสุดเป็นหลักคือถ้าสินค้าราคา150บาทแล้วเข้าร่วมแคมเปญในราคา100บาทเนี่ยส่วนลดจากเหรียญจะคิดที่จากราคา100นะครับไม่ได้คิดจาก150นะครับอันนี้ก็ให้ดูไว้นะครับสินค้าทางร้านนะครับที่เข้าร่วมนะครับต่อมานะครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับช่อง YouTube เพจ Facebook นะครับของผมนะครับช่อง P'Friend Train Lazada ด้วยนะครับแล้วกลับมาติดตามคอนเทนต์ดีๆเกี่ยวกับการขายสินค้าบน Lazada ได้ที่ช่องนี้นะครับช่อง P'Friend Train Lazada นะครับวันนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ